ขอกล่าวสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้เป็นการทำคลิปออกทริปครั้งแรกกับผมกับแฟนนะไปด้วยกันสองคน ไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับด้วยงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในการเที่ยว สองวันหนึ่งคืนนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปบ้างก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เอาล่ะครับผู้ชมทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะผมเดินทางจากโซนนครปฐมเนาะเดินทางมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้คือเราจะมาวางแผนกับแฟนที่ดูในเฟซนะว่า มันมีสถานที่ที่หนึ่งที่เราอยากจะไปเที่ยวนั่นคือ สามหนึ่งเก้าเก้า Natura ผมอ่านถูกหรือเปล่าแน่ใจนะครับจะเป็นการนอนเต็นท์ข้างแม่น้ำแควนะครับซึ่งผมบอกว่ามันน่าจะธรรมชาติมากเพราะว่าผมชอบแนวนี้นะครับก็เลยตัดสินใจกับแฟนนะครับมาเที่ยวกันในวันหยุดสองวันหนึ่งคืน งบประมาณที่เราใช้นะครับการมานอนเต็นท์นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผมถ่ายคลิปกับหัวทำไมก็อย่าไปสนใจนะครับเอาเป็นว่าดูภาพประกอบไปแล้วกันก็จะรูปเคยดูนะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างทางนี้มีให้นะครับก็นี่เป็นบรรยากาศการเดินทางไปนะครับเดี๋ยวเราจะถึงที่แล้วเราจะถ่ายดูว่ามันมายากไหมก็คือคุณสามารถที่จะเข้าไปในแฟนเพจจะเข้าไปดูนะครับแล้วก็ตั้งตามหมุดที่เขาปักเลยขับมาไงก็เจอครับไม่หลงนะผมขับตาม จี พี เอส มาตลอดทางนะพอถึงที่ จี พี เอส บอกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทางเข้า สามหนึ่งเก้าเก้า จะมีป้ายนี้ขึ้นนะครับก็คือคุณขับตรงเข้าไปได้เลยนะตอนแรกผมดูก็จะหลงเหมือนกันแต่ว่าเออตามที่เราเห็นในคลิปเลยนะครับคือขับตรงเข้าไประยะทางประมาณอีกประมาณห้าร้อยกิโลเมตรได้เฮ้ยห้าร้อยเมตรกิโลเมตรกับบ้าละไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับอากาศทางเข้าเป็นประมาณนี้นะครับผมเอาเลยเพื่อตอนเรามาถึงที่ทางนี้นะครับ Natura สามหนึ่งเก้าเก้านะตอนแรกก็ผมกะว่าจะรีวิวแคมป์นู่นนั่นนะแต่คิดไปคิดมาแล้วอยากมาดูแม่น้ำแควนะครับก็เลยเดินทางมากับแฟนแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปต่างๆนะครับก่อนบอกก่อนว่าตอนมาถึงนะเขาจะเช็คอินก็คือเราก็บัตรประชาชนเนาะมาแจ้งทางพนักงานแล้วก็เสียค่ามัดจำกุญแจสองร้อยบาทนะครับก็จะมีกุญแจให้แล้วก็ตะเกียงให้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เดินทางมาดูแม่น้ำ ก็เห็นครับน้ำใสมากแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ คือเรามาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำป่ามันก็ไหลลงมาเยอะเพราะฉะนั้นสีที่คุณเห็นก็ประมาณนั้นเลยซึ่งผมบอกว่าอยากเล่นน้ำมากแต่แดดยังร้อนเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมาน้ำตรงนี้ก็ใสเหมือนเดิมแล้วเราค่อยมาเล่นนะเห็นไหมน้ำตรงนี้มันก็ใสงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกัน ก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกผาทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะนำคลิปให้ดูนะครับผม
ใช่แล้วฝนตกก็บอกแล้วเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว โอ้ ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เค
ถือได้ไหมโอเคอ่ะโอเคแล้ว
เออเออเออ
โอ้ย ไม่กลัวเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ก็หลังจากที่เราขับรถเข้ามาอย่างยากลำบากนะครับ มีเกือบล้มไป สองสาม รอบเนาะ ก็ต้องบอกกันว่าน้ำตกผาลาดตรงนี้นะครับ ผมขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าคนที่ดูแลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ทึบนะครับ แบบว่ามันขึ้นลำบาก เขาบอกว่ายังไม่ได้ให้ชาวบ้านมาช่วยกันถาง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ขึ้นไปกาแฟนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่หามาจากใน Google ก็เป็นรูปนี้เนาะ ขออนุญาตยืมรูปของพี่เขาด้วยนะครับ บรรยากาศให้ประมาณนี้เนาะ คือผมไม่ได้ขึ้นไปก็เสียดายนะครับ แต่ว่าคือพี่ที่เขาแนะนำมาเนี่ยบอกว่าต้องเดินขึ้นไป ซึ่งพอคิดดูคิดดูแล้วก็คือโอเค เรามาอย่างที่เห็นคลิปเบื้องต้นนะว่าธรรมชาติแถวอย่างที่เห็นนะว่าธรรมชาติที่ผมขับขึ้นมาเนี่ยระหว่างทางขับลำบาก แต่ก็วิวสวยมากนะ ผมถือว่าคุ้มเนาะ ไม่ต้องเห็นน้ำตก แต่ก็เห็นวิวที่ ประเมินราคาไม่ได้แล้วรู้สึกว่าโอเคมากนะครับ แล้วเราก็เลย ตกลงกันว่าอ่ะกลับไปที่พักกันดีกว่านะครับ พอเรากลับมาถึงที่พักนะครับก็บอกเลยว่า น้ำนี่คือสีขุ่นคากเลยนะครับ ผมนอนเล่นอยู่ข้างแม่น้ำกาแฟนะครับ ตอนนี้คือกลับมาถึงแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ตอนแรกคือกลับมาแล้วแปลว่าต้องเล่นน้ำ แต่ว่าพอดูนะครับคือน้ำ น้ำฝนนะ หรือว่าน้ำป่าเนี่ยมันไหลมารวมกับแม่น้ำนะ ทำให้สีเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบว่าอดเล่นนะครับ สุดท้ายก็เซ็งมากตอนนั้นคือแบบ อ่า ไม่อยากถ่ายคลิปเลยวะ แต่ก็นอนเล่นข้างทางรู้สึกว่าเห็นไหมครับขยุงขยะอะไรเนี่ยเต็มเต็มไปหมดเลยนะ อย่างที่เห็นในคลิปที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยเซ็งจริงนะ แต่ว่าบรรยากาศก็สวยงาม แต่ผมก็ต้องขอบอกว่าใครที่คิดจะไปแล้วเห็นในรูปผมเคยดูใช่ไหม มันตรงปก ตรงปกนะครับ ย้ำว่าตรงปก แต่ว่าควรจะเลือกไปช่วงที่ไม่ค่อยมีฝนเนาะ จะได้แบบว่าเห็นแม่น้ำที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศที่ดีนะครับ แต่ไปหน้าฝนเนี่ยคุณจะเห็นสิ่งที่ดีอย่างก็คือต้นไม้ต่างๆจะเขียวชอุ่มทั่วครับ แค่มานอนข้างนี่ก็ถือมีความสุขแล้วนะครับ ผมก็เลยจะว่าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็กินหมูกระทะกันนะครับ ก็คือไปดูชมว่าหมูกระทะจะอร่อยแค่ไหน
นี่จะเป็นการพาไปรีวิวห้องน้ำที่ค่ายนะครับ ที่เป็นชุดอุปกรณ์ว่ายน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะครับผม โถฉี่ของผู้ชาย ห้องน้ำของคนที่นอนเต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย อืม ก็อันนี้คือผมเพิ่งมาอาบน้ำก็จะเปื้อนดินโคลนก็มีที่อาบน้ำค่อนข้างโอเคครับ ไฟก็เปิดปิดได้ มีสามห้องด้วยกัน สามสี่ห้องประมาณนี้ รองเท้าก็ยืมของห้องน้ำมาใส่ไปก่อนครับ นี่คือห้องน้ำรีวิวห้องน้ำแบบโง่ๆ
เอาละหลังที่เราทำการอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราได้ทำการนำคูปองนะครับของการกินหมูกระทะซึ่งรวมอยู่ในค่าทริปครั้งนี้แล้วคือจะมีน้ำหนึ่งกระป๋องนะครับโค้กหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็หมูกระทะคนละหนึ่งชุดซึ่งผมกับแฟนก็รู้แล้วว่ามันอาจจะไม่อิ่มเราก็เลยแบบโค้กอย่างนี้เลยคนละหนึ่งกระป๋องเนาะก็จะให้ดูรูปอาหารของหมูกระทะนะครับก็คือเป็นหมูกระทะทั่วไปนะมีหมูกับไก่มีผักมีวุ้นเส้นมีมาม่าซึ่งเราสองคนก็ซื้อเส้นมาม่ามาเพิ่มเพราะเราก็พอจะรู้กันอยู่ดีว่ามันน่าจะไม่อิ่มนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่อิ่มแต่พอเราซื้อเส้นมาม่าแล้วนู่นนั่นมาใส่เพิ่มเนี่ยบอกเลยว่าอิ่มครับซื้อไส้กรอกอะไรต่างๆซื้อมากินได้นะของในที่พักเนี่ยก็ที่รู้กันอยู่ครับมันจะราคาสูงกว่าข้างนอกประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับน้ำแข็งก็ตกอยู่ที่กระติกละประมาณสามสิบบาทซึ่งก็อร่อยดีแล้วก็กินอิ่มนะครับก็คือจบมื้อวันนี้แล้วก็ คือยังไม่ค่อย happy อะไรเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนค่ำคืนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับกับการกินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเกลี้ยงไม่เหลืออะไรสักอย่างนะครับกินจนหมดเกลี้ยงเลยเนาะ หลังจากเรากินจนอิ่มนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะมีเสียงจิ้งหรีดแล้วก็ทางที่นี่ก็จะเปิดไฟเรามานั่งถ่ายรูปกันซึ่งผมก็ขี้เกียจไปถ่ายนะครับต้องบอกก่อนว่าที่เรามาพักที่นี่เนาะก็คือมีแค่ผมกับแฟนแล้วก็มีพี่ๆประมาณ สี่ห้า คนที่อยู่ห้องตรงนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนนะครับอยู่ข้างๆผมเป๊ะเลยแล้วคุยเลยเสียงดังก็คือได้ยินหมดเลยนะครับแล้วก็มีเต็นท์ข้างๆฝั่งนู่นอีกประมาณสามคนนะครับบรรยากาศยามค่ำคืนก็ประมาณนี้เนาะซึ่งผมกับแฟนคิดว่าเราน่าจะนอนแล้วไปเจออีกทีตอนเช้านะครับ
แล้วก็ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย ที่ตื่นไม่ใช่นะเพราะว่าฝนตก เสียงแห้งแบบเพิ่งตื่นนะที่เต็นท์ที่เรานอน นี่ วันนี้มีคนมาพักแค่น้อยมีคนมาพักน้อยนะเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยแนะนำว่าให้ตื่นมาดูผมจะไปเดินเล่นตรงนู้นหน่อยนะ ว่ามันเขาบอกว่ามีไอ้จุดถ่ายรูปตรงนู้นเดี๋ยวจะเดินไปเล่นแล้วก็ เดี๋ยวรอสว่างมาเจออีกทีนะครับ กราบสวัสดีทุกคนนะตอนนี้ก็ตื่นเช้าเรียบร้อยหลังจากที่นอนเล่นแล้วฝนตกนะครับแล้วกว่า แฟนจะตื่นได้นะครับ เป็นไงน้องเกสตรงนี้ใสไหม
ใช่
เมื่อวานเรามาน้ำเป็นไงบ้าง
อ๋อน้ำเป็นสีแดง
ตื่นยังเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเล่นกันไป ก็เมื่อวานเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะเพราะว่าตอนมาถึงเนี่ยเราถึงประมาณบ่ายสองแต่ว่า เมื่อวานนะครับน้ำมันขุ่นขุ่นแบบระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าน่าจะฝนตกแหละแต่ตอนเช้า เห็นเขาบอกเขาปล่อยน้ำมาน้ำขุ่นมากเหมือนเห็นในรูปมาแต่ว่าตอนนี้คือน้ำใสแล้วก็ ที่พักตรงนี้ก็ตามในปกแล้วผมจะรูปปกเขียวขึ้นให้ดูนะว่าสวยก็สวยดีนะครับ อืมเหมือนที่เห็นในรูปภาพแล้วมาเที่ยวก็ไม่ผิดหวัง ที่นี่ก็มีหมาป่าอยู่สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งมันไปไหน แล้วก็ที่พักตรงนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาเดินดูตรงนี้สักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวที่พักในแคมป์แล้วก็ห้องน้ำนะ เพราะว่าแถวนี้มันก็ไม่มีอะไรนอกจากถ่ายรูปนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ใช้เลนส์วายเพื่อจะเห็นบรรยากาศรอบข้างนะครับ คือเมื่อวานตรงนี้คือน้ำหมดเลยนะ ตอนช่วงเย็นๆน้ำจะขึ้นเหมาะกับการเล่นน้ำแต่ว่าเช้าๆก็มาเดินถ่ายรูปกันได้นะครับ ใครสนใจจะมานะ ที่พักตามนี้เลย เงียบ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ผมขอไปกินข้าวก่อนนะ จริงๆเราจะถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ารู้สึกเมื่อวานมาแล้วบรรยากาศมันยังไม่สวยงามเท่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาเล่นน้ำแล้วถ่ายกันใหม่นะครับ เอาละครับพลตั้งแต่ตอนนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ที่พักราคา สามร้อยเก้าสิบเก้ากันนะครับ แบบ ในเต็นท์จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
อ่าหมอน
นี่คือเรานอนเสร็จเพิ่งจะรีวิวเหรอ
ใช่
<laughs> กะคือตอนมาเขาจะมีเนี่ยครับโคมไฟโง่ๆมาให้หนึ่งนะ ก็ช่วยในตอนคืนดีมาในสว่าง โคมไฟพัดลมปลั๊กไฟนะประมาณนี้ เต็นท์ก็ที่นอน
ผ้าห่ม
นอนสองคนก็โอเคในลองนอนดิ ในลองเทสดินอนเหยียดขาเหยียดไปเลย
อุ้ย ไม่เอาหน้าไม่ถ่ายหน้า
นี่ก็นอนสบายสุดลุกขึ้น ประมาณนี้นะเต็นท์ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า รวมอาหารต่างๆแล้วอย่างเห็นเมื่อเช้าเพิ่งกินข้าวต้มโจ๊กไปเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะในในคลิปนะครับผม ก็เต็นท์ก็ประมาณนี้ อืม อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอารูปที่เขาถ่ายโปรโมทให้ดูนะนี่คือตอนยังยังมาถึงก็จะสวยประมาณนั้นเลย แต่พอนอนเสร็จก็จะสภาพประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บของละ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ บ๊ายบาย
เอาล่ะเพื่อนตอนนี้เราทั้งสองคนเก็บของเสร็จจากที่แคมป์นูนูเชรานะครับ ก็คือตัดสินใจว่ารู้สึกเหมือนเราจะมาเที่ยวแล้วสนุกนะที่แคมป์นี้ ผมนอนกันเนี่ยมีแค่ประมาณ หกเจ็ด คนนะรวมๆทั้งแคมป์นี้นะครับ ซึ่งบรรยากาศสงบสุขมาก ผมนอนเต็นท์ที่ หก แล้วแดดก็ส่องจนต้องตื่นเช้านะครับ ก็อย่างที่เห็นคือบรรยากาศสวยงามนะครับตอนเช้า ตอนเย็นอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ตอนเช้าเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่สวยงามเหมือนในปกที่เราเห็นนะครับ ผมกับแฟนก็มีความสุขที่มาเที่ยวกันด้วยงบ สี่ร้อย ที่พักตรงนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเหมือนมันยังไม่สุดนะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันต่อนะครับ ก็เลยจะเอาคลิปที่ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณให้ดูกันครับ บรรยากาศที่นี่ก็ตามรูปนะครับ มีน้องหมาสองตัวใครอยากมาเล่นกับหมาก็เชิญตามสบายนะครับ ก็หลังจากที่บอกไปว่ามันยังไม่สุดนะการมาเที่ยวครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอยากเห็นน้ำตกจริงๆครับ ก็เลยมาน้ำตกเอราวัณ ซึ่งห่างจากแคมป์เนี่ยประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ ขับมาบรรยากาศก็ตามนี้ คือตอนนี้คือเราจะขึ้นไปทางน้ำตกเอราวัณนะครับ บรรยากาศสวยงามมาก กล้องที่ใช้นะเผื่อใครไม่รู้คือเราใช้ iPhone สิบเอ็ด ถ่ายนะ เพราะว่าเราไม่มี GoPro นะครับ ก็เลยใช้ iPhone ถ่ายไปก่อนเนาะ ก็บรรยากาศสวยงามมากนะครับ การขึ้นไปน้ำตกเอราวัณเนี่ยต้องเสียค่าเข้าคนละ หนึ่งร้อย บาท รถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาท รถยนต์จะเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ ห้าสิบ มั้ง ซึ่งเราก็จ่ายกับพี่ทางเข้าที่เห็นในรูปนะครับ แล้วก็ขับลงมา
ไม่ได้ขับเดิน
ไม่ต้องกลับเกียร์หนึ่ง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  ปล่อยปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ได้ครับปล่อยคลัตช์ได้ครับ เออกำคลัตช์เอาลงเขาจะฆ่ามึงจะ ฆ่าตัวตายมึงเนี่ยตกรถเนี่ย เออปล่อยไม่ต้องบีบเห็นไหมนะมันไหลเอง
เอาละครับนี่คือที่ผมด่าแฟนหรือว่าดุไปนะก็คือเขาได้ทำการกำคลัตช์ลงเขาเนาะแนะนำมือใหม่หรือใครที่ไม่รู้นะว่าอย่ากำคลัตช์ลงเขาหรือขึ้นเขานะเพราะว่าอาจจะทำให้รถของเราเนี่ยไม่มีแรง
โอเคอยู่ นะ
engine brake หรือว่าแรงฉุดแรงต่างทำให้มันไหลไปเร็วๆเนาะขึ้นสะพานลงสะพานก็แนะนำว่าปล่อยคลัตช์ลงไปเลยนะครับไม่ต้องบิดก็ได้นะครับค่อยๆประคองคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่อันตรายเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปดูในน้ำตกว่าจะมีสิ่งอะไรสวยงามคุ้มกับการขับมาตั้งไกลนี้ไหมนะครับก็คือหลังจากที่เรานอนเต็นท์เสร็จแล้วก็ใส่ใจมาเที่ยวนะมาดูว่าในน้ำตกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเชิญรับฟังรับชมรับดูจับหูจับตาจับตูดดูกันเลยนะครับแล้วก็พอมาถึงนะเราจอดรถเสร็จปุ๊บก็นั่งรถกอล์ฟเข้ามานะครับเสียค่านั่งคนละสามสิบเนาะไปกลับก็ร้อยยี่นะสองคนเพราะว่าถ้าไม่นั่งมาเนี่ยบอกเลยครับว่าเดินกันตูดตูดขาดเลยนะเพราะมันไกลกิโลกว่านะ
และขณะที่เรากำลังเข้าป่าสงวนนะครับแล้ว ต้องเดินอีกประมาณหมุนข้างๆให้แน่น ตัวเรา ต้องในชั้นสองเหรอ
พอเดินมาถึงชั้นสองแล้วก็รู้สึกว่ามันยังอาจจะยังไม่สุดนะเพราะว่าที่นี่เขาเปิดให้เล่นสองชั้นนะคือชั้นสองแล้วก็ชั้นสามชั้นหนึ่งไม่มีให้เล่นเนาะ
โอ้ย
ก็เลยแซวกับแฟนว่าเราเดินมาดูชั้นสามกันดีกว่านะบรรยากาศก็เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากนะดูจากเสียงแฟนผมที่แบบว่าสนุกมากที่มาเที่ยวนะ แต่ดูจากสภาพผมที่สะพายกระเป๋าโง่ๆนี้แล้วก็หนักมากนะครับมีทั้งผ้าเปียกเสื้อผ้าทุกอย่างรวมกันหมดมั่วซั่วหมดเลยนะครับ
สวยอ่ะ
โอ้ ที่สี่หรือชั้นสามโอเค โอ้สามร้อยเมตรไม่ขึ้นแล้ว
แล้วก็นี่คือน้ำตกชั้นสามของน้ำตกเอราวัณนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปผมต้องเบาเสียงเพราะน้ำตกแรงมากน้ำตกตรงนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าผมคิดไปคิดมาแล้วเราลงมาเล่นที่ชั้นสองดีกว่าเพราะว่าชั้นสามเนี่ยไม่มีคนเลยนะครับมีแค่คนนั่งถ่ายรูปแล้วก็ลงมาชั้นสองนะก็เจอพี่คนนึงนะที่เขาพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับก็เลยเล่นน้ำกับพี่เขาสักแป๊บนึงแล้วก็เล่นกับลูกเขาด้วยนะครับก็สนุกมากแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมกับแฟนนั่งเล่นน้ำตกนะครับคุ้มค่ามากที่มาที่นี่นะผมขอบอกตรงนะครับผม
ใกล้ รับไป ไงแม่ง ยมตกสิ ตวกน้ำตวก ยังไง เล่นน้ำที่นี่กับน้ำที่ไอ้แคมป์นั้นเป็นไงบ้างตรงไหนดีกว่ากัน
โหยังจะถามอีกเหรอ
ตรงนั้นมันก็ดีนะแต่ว่า
ดูดิ
มัน
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนเหมือนแม่น้ำปะ
มันเป็นเออน้ำตกกันแหละก็น้ำมันก็ไหลแม่น้ำแม่น้ำแควไงเออแม่น้ำแควแต่ว่า
ใช่
ดีที่เรา มาเร็วแล้วมานี่ต่อนะ เล่นนี่สนุกมากเลยเดี๋ยวเราก็จะกลับกะว่าจะไปเขื่อนนะเดี๋ยวต้องเดินกลับก่อน เมื่อกี้ก็นั่งรถขึ้นมาก็เสียค่านั่งคนละสามสิบครับแต่ถ้าไม่นั่งเนี่ยแม่งเดินเหนื่อยสัสๆเลย
น้ำเย็นมากๆเลย
หาปลาตัวดิ
นี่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 
ปลาช่อนลุยสวน
นี่นี่นี่
ปลาเยอะมากแค่ถ่ายปลาให้ ตกเอราวัณก็ถือว่าคนตกครับ วันนี้ก็เป็นวันที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยนะ
วันนี้วันอะไรวันอังคารหรือวันพุธ
วันพุธไหมเออวันวันธรรมดานั่นแหละ ก็ขอให้เล่นแค่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสามนะครับ ก็ให้เล่นน้อยอยู่แต่ก็โอเค ทริปวันนี้ก็การจะนะกาญจนบุรี สองวันหนึ่งคืน คิดว่าจะกลับวันนี้หรือจะนอนต่อ
นอนต่อ
<laughs> กลับบ้านละกลับเลยดีกว่า
หิวข้าวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขึ้นละ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันที่รถดีกว่านะครับ
หลังจากเราเดินทางออกมาจากน้ำตกนะครับก็แวะกินอาหารเนาะซึ่งผมโรคจิตหรือเปล่าไม่รู้คือถ่ายตอนกินหมดนะครับก็บรรยากาศร้านนี้ก็โอเคนะกินอาหารไปสองคนก๋วยเตี๋ยวสองชามร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ตามที่เราได้ถามพี่คนนั้นมาบอกว่าให้ลองขับมาดูนะครับตรงเขื่อนศรีนครินทร์ข้างบนนี้นะครับว่ามันสวยแค่ไหนผมก็เลยลองขับมากับแฟนนะห่างจากตรงแม่ ตรงน้ำตกเนี่ยประมาณสองกิโลได้นะครับซึ่งข้างบนนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับสวยงามดีแต่ว่า ไม่ค่อยมีผู้คนเลยนะครับตอนแรกกะว่าอาจจะมีแบบนั่งเรือเล่นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนก็เลย ขับรถเล่นแล้วก็ทริปวันนี้เราก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทริปกาญจนบุรีเนาะนี่เป็นที่สุดท้ายที่เรามาเที่ยวกันนะครับเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็ขอสรุปทริปวันนี้นะครับการเดินทางของเราจากกรุงเทพมหานครเนาะนครปฐมมาที่กาญจนบุรีนะครับไปยังสถานที่สามหนึ่งเก้าเก้า นาชูรานะครับนอนเต็นท์สี่ร้อยบาทนะครับค่านอนต่างๆก็ สี่ร้อยบาทมีหมูกระทะตอนเย็นแล้วก็เล่นแม่น้ำตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ตอนกลางคืนไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่าอันตรายนะครับตอนเช้าก็มีข้าวต้มหมูแล้วก็ขนมปังโอวัลตินนะครับให้กินแล้วหลังจากนั้นก็มาตัดสินใจเพิ่มนอกจากแพลนเดิมเพราะว่าแพลนหลักที่เราคิดเนี่ยคือไปแคมป์นี้ปุ๊บแล้วกลับเลยแต่พอรู้สึกว่ามันยังไม่สุดใจนะคือการเล่นน้ำมันก็เลยตัดสินใจมาน้ำตกนะครับก็คุ้มค่าที่มาน้ำตกเอราวัณนะครับแต่พี่ที่เขาเล่นกับผมเนี่ยเขาบอกว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ยสวยมากเดี๋ยวเราจะเดินทางไปน้ำตกนี้อีกทีในโอกาสหน้านะครับก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็มีอะไรจะบอกนิดนึงนะครับก็บางคนเนาะอาจจะมีเงินแต่ว่าไม่มีเวลาออกมาเที่ยวนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมีเวลาออกมาเที่ยวแต่ว่าก็ไม่มีเงินหรือว่าปัจจัยที่จะให้เราไปเที่ยวนะครับส่วนตัวผมนะครับไม่มีทั้งเงินแล้วก็ไม่มีทั้งเวลานะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ใครที่กำลังเครียดกับชีวิตหรือว่าอะไรต่างๆเหมือนผมนะครับ ตัดสินใจมาเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่าถึงจะใช้เงินไปประมาณนึงแต่ก็แลกมาด้วยความสุขในการขับขี่ระหว่างทางเนาะมอเตอร์ไซค์ขับขี่เนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้สัมผัสธรรมชาติใกล้เคียงกว่ารถยนต์นะเพราะว่าลมหรือว่าอากาศเราสัมผัสได้ใกล้ๆเลยนะครับอันตรายกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าเราปลอดภัยด้วยตัวเราก็ปลอดภัยดีนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะครับอาจจะเป็นการตัดต่อหรือว่าการพากย์ที่ไม่ได้ดีมากมายอะไรต้องขออภัยนะคลิปอาจจะยาวมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่อยากจะไปทำคลิปหรือว่าออกไปเที่ยวเนาะอาจจะไม่มีอะไรพิเศษมากนะคลิปวันนี้แต่ผมก็มีความสุขที่นำมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่คนละหนึ่งไลค์ให้คลิปนี้ครบร้อยไลค์ก็พอใจแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วใครชอบก็ฝากกดซับหรือว่าใครเคยไปเที่ยวไหนมีสถานที่ไหนน่าสนใจก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายนะครับทุกๆคน